สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็น พระใน ยุคต้นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวง วิจารณ์วรรณะของท่านนี่จะออกสี มะกอกสุกนะหรือสีมะกอกแห้งนะองค์นี้ เอามาให้เพื่อนสมาชิกได้เห็น เป็นพระที่ สวยงามนะเพื่อนสมาชิกนี่ แห้งแกร่ง องค์นี้แห้งแกร่งมากเลยนะ เนี่ยเราจะเห็น เนี่ยพระพักตร์ ด้าน ขวามือเราหรือว่าซ้ายของพระนี่ประกบลงนะ เห็นไหมครับ พระโอรสนี่ก็ผึ่งผาย เรียกว่าไหลตกทั้งสองข้างนะครับองค์นี้ เรามาดูพระพักตร์กันบ้างนะ เป็นวงกลมเลยนะพระพักตร์นี่ กลมเป็นวงรีเลยนะ มีติ่งหูเลือนลางบางๆเบาๆข้างหนึ่งนะเพื่อนสมาชิกนี่ ยาวประบ่านี่ยาวลงมานี่ประบ่าตรงนี้นะ นี่คือ ความเป็นธรรมชาตินะขององค์พระซึ่งเรา เราไม่ค่อยเราไม่ค่อยเจอนะเพื่อนสมาชิกอย่างเงี้ย พระที่มีเนื้อแห้งนะ พระที่มีเนื้อแห้งเนื้อแกร่งอย่างนี้เราเราไม่ค่อยเจอ พระที่ มีเส้น อันนี้เส้นเรียกว่า เกศทะลุซุ้มนะ ยาวพาดผ่านซุ้มระฆังกันไปเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ ลักษณะ ยุบไปหาพื้นพระแล้วก็สะบัดขึ้นมาเห็นไหมครับนี่ สะบัดขึ้นมาพาดผ่านซุ้มระฆัง เนี่ยเราก็จะเห็นเป็น เนื้อด้านใน เนื้อด้านใน ก็จะมีรอยยุบ มีรอยยุบมีรอยแยกพอสมควร เราเห็นเป็น บ่อเล็กบ่อน้อยอย่างนี้เป็นบ่อน้ำตานะ เป็นบ่อน้ำตา เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เนื้อด้านในซุ้มระฆังเห็นไหมครับนี่เขาก็จะ ม้วนหดเข้าไปด้านในอย่างนี้เลยนะ ม้วนหดเข้าไปเรามาดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับดูพระวระท่านนี่ โอ้โหแบบคลาสสิกมาก ในแต่ละจุด หาดูอย่างนี้ ลำบากถ้าเราไม่ ไม่มีโอกาสจริงๆนะ มีเงินมีโอกาส มีบารมี ครบเราก็จะได้ครอบครอง ความงาม เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู ร่องรอยเห็นไหมครับ สีมะกอกแห้งมะกอกสุกนะ ถ้าเพื่อนสมาชิกมีพระสมเด็จที่มีวรรณะ อย่างนี้นะ เก็บไว้ให้ดีนะเพื่อนสมาชิก เราเห็น เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดกรวดเม็ดเทานี่ ฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะ เนี่ยความงาม เป็นเม็ดนะเม็ดเม็ดหยกนะ เป็นเม็ดเม็ดหยก หยกเขียว เป็นธรรมชาติ เรามาดูฐานหมอนรองสิงห์ เพื่อนสมาชิกดูนะดูความงามของท่านนะ เราค่อยๆดู ค่อยๆสังเกตนะเพื่อนสมาชิกพระสมเด็จนี่เราจะรีบร้อน ใจร้อนไม่ได้นะ เราดู ดูด้านหลังนะ เม็ดพระธาตุเม็ดนี้ใหญ่มากนะ เราดูทุกจุดนะ ดูดูทุกจุด ดูความงามทุกจุด เม็ดแดงพระสมก่อกำแพงนะ <coughs> ต้องมีนะไม่มากไม่น้อย ต้องมีในพระสมเด็จนะเพื่อนสมาชิก <coughs> เราดูด้านข้างนะ ดูดูหลังแล้วจ่ายตังค์ ดูข้างแล้วจบเกมปิดเกมเลยนะนี่ด้านข้างนี่ก็ มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะ เราก็จะเห็นเป็นเม็ดหยกนะ เม็ดหยกเม็ดเขียวสวยงามมากเพื่อนสมาชิกเม็ดนี้นะ เม็ดนี้สวยงามมาก เม็ดหยก ไม่มากก็น้อยต้องมีนะถ้าองค์ไหนมีเม็ดหยก อย่างนี้นี่ใช่เลยนะเพื่อนสมาชิก อารัตนาห่มจีวรขึ้นคอได้เลยครับนี่ เม็ด เม็ดหยก ความงามศิลปะ ความงามศิลปะ พุทธคุณ ชัดเจน เนื้อพระสมเด็จนะเพื่อนสมาชิกนี่ เนื้อพระสมเด็จต้องอย่างนี้นะ คล้ายกับเนื้อขนมขยาศาสตร์เลยนะ วรรณะ ของพระสมเด็จท่านก็มีหลากหลายวรรณะหลากหลายสี เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ หวังว่าเราจะได้มี เรื่องราว เรื่องเล่าพระสมเด็จดีๆมา สู่กันฟังนะครับ ก็ให้เพื่อนสมาชิกทุกท่าน โชคดีนะครับ สวัสดีครับ